ไป ดีครับ มองไปขวาพี่หนึ่งทีดีนั่นแหละ ประมาณนู้นมองเลยไปนู่นนะ
ได้ได้เดี๋ยวให้น้องไปก็ได้
ดีครับ กดคางลงนิดเดียวตามมาพี่อีกที ดีเลยครับอีกทีนึง นะหนึ่ง ครับ
มาพร้อมนะ พร้อมก็อยู่ในนี้เหรอ
เนี่ยผมดูเนี่ย ใช่ดูมาตั้งแต่ ผมยังเด็กๆเลย
เดียวเลยลูกเอาเลยรู้จัก Jiggaban เหรอลูก
ผมดูมาตั้งแต่ที่แบบผมเล่นดนตรีสมัยก่อนเนี่ย ที่แบบเวลาพี่ไปถ่ายแบบวงบอดี้สแลมเล่นตามงานนี้ตามที่นี่ผมดูมา
สนิทกันครับ
อะไรครับ
นี่จ้า
EDC ได้ไหม
ครับอีเซียจะไม่ทันนะอาจจะเก่าไปหน่อย แต่ก็ชอบอยู่ว่าโปเตโต้โปเตโต้เรโทรสเปกโอ้เยอะ
บอดี้
SDF ผมดู
นี่เป็นต้นกำเนิดช่องนี่เจ้าของช่อง
อ๋อ อ๋อครับ
หุ้นส่วน
ครับ
โอเค Jiggaban นะ Jiggaban เพลงเบาแต่กี้ได้แล้วนะ
เอา
ร้องไห้วันนั้นมีน้ำตาเปล่ามีน้ำตา
เอาได้เดี๋ยวจะเล่าถามเลย
5 4 3 2อ่ะปอนครับมาร่วมแบรนด์วันนี้ครับเป็นไงบ้างครับ
ถาม ครับผม ครับผมก็ตื่นเต้นนะผมแล้วก็ดีใจมากเพราะว่าเราก็เพิ่งจบจากงาน
เออ
Fan Day เนาะแล้วก็ได้มาเจอแฟนๆต่อเลยก็
เออ อืม
มีความสุขมากๆครับผมเนี่ยมีคนให้กำลังใจเต็มเลยครับ
เออเดินดูหรือยังแฟนแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยเดินดูแล้วครับคือผมชอบเนี่ยยิ่งเสื้อตัวเนี้ย
ครับ
โอ้เนี่ยถูกใจเลย คือผมรู้สึกว่าด้วยความที่ผมเป็นสายแบบว่าชอบเต้นชอบออกกำลังกายอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบรนด์เสื้อผ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมใช่
Main dance main dance
เงินแดง
เดินแดนใช่
เออมี trick ในการแต่งตัวหรือการเลือกเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้ไหมจ๊ะปอนครับ
จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็มีช่วงหนึ่งคืออย่างที่ภูวินเคยบอกผมจะเป็นคนที่ค่อนข้างชอบแต่งตัวหน่อยแต่ว่าพอหลังๆมาเราเป็นคนชอบแต่งสบายๆครับผมแล้วคือกางเกงก็จะเป็นแบบกางเกงวอร์มอะไรเงี้ยใส่เต้นได้ออกกำลังกายได้ไปฟิตเนสได้ครับผม
เออ เนาะ เอออ่ะฝากหน่อยครับสำหรับแบรนด์นี้ครับ
ใช่ ครับยังไงก็ฝาก HUGO หน่อยนะครับผมก็ สำหรับใครที่ชอบแนวแบบว่าสปอร์ตหน่อยอะไรอย่างนี้ก็สามารถมาจับจองกันได้นะครับผม
เอออ่ะวันนี้ออกงานสายเดี่ยว
ครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างปกติจะมีแบบ
ครับตอนนี้วันนี้ก็ตื่นเต้นครับผมคือภูวินก็ อยู่อีกงานหนึ่ง
อ๋อ
เราก็แยกกันมาเนาะสักวันหนึ่งใช่ครับผมก็
เออ
ดีใจมากๆผมที่ได้มาเพราะว่า ปกติแล้วคือเราก็ไม่ค่อยได้มาสยามพารากอนเท่าไหร่ด้วยก็มาก็สมัยแบบเด็กๆอยู่อะไรอย่างนี้ก็เหมือนได้มาทำงานก็ดีใจครับผม
อืม งานช่วงนี้ก็รุมปังอย่างล่าสุดก็จบไปแฟนเดย์เป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ใช่ครับใช่ใช่โอ้ตื่นเต้นมากเลยผมจำได้เลยว่าตอน Fan Day คือขาสั่นตั้งแต่สมัยอยู่ตอนที่อยู่ในห้องแต่งหน้าเลยครับผมใช่เพราะว่าคือด้วยความที่มันเป็นเหมือนแบบ
เออ
fan meet ครั้งแรกของผมกับภูวินด้วยที่จัดที่กรุงเทพครับผมก็ตื่นเต้นด้วยความที่มันเป็นบ้านเกิดด้วยแหละใช่ใช่
อืม อืม บรรยากาศเป็นไงที่แฟนคลับแห่เข้าไปชมคู่ของเรา
บรรยากาศอ๋อก็ โอ้ก็ดีใจครับผมคือผมกับภูวินเคยคุยกันอย่างที่บอกไปว่าแบบเราก็อยากจะเจอแฟนๆเนาะแบบว่าอยากมาแบบจัด fan meet หรือคอนเสิร์ตแล้วแบบเจอแฟนคลับของเราเต็มฮอลเลยใช่ครับผมก็จริงๆแล้วครั้งนั้นมันเหมือนเป็นแบบว่า มันเป็น fan meet ที่เป็นแฟนคลับพวกเราโดยเฉพาะเลยด้วยใช่ก็จะค่อนข้างตื่นเต้นหน่อยก็ จริงๆเราก็อยากทำให้ดีครับผมใช่
อืม moment เป็นไงปอนสำหรับเราซึ้ง
ความสัมพันธ์
อะไร
ในวันนั้นใช่ไหมฮะอ๋อก็
เออ นิดนึง
นิดนึงครับผมก็ด้วยความที่เหมือนกับว่าเราทำงานแล้วเราก็ค่อนข้างเหนื่อยเนาะแบบว่าซ้อมด้วยอะไรเงี้ยพอมาเจอแฟนๆที่คอยให้กำลังใจเราได้เห็นแบบว่า fan project ที่เขาทำให้แล้วตอนที่หันหลังกลับมาแล้วเห็นคนชูป้ายขึ้นมันแบบ
เนาะ เออ
มัน touch ใจอ่ะ
เออ
แต่คือผมเป็นคนที่แบบว่าร้องไห้ยากไง
อ๋อ
กลัวแบบว่าดูแบบดูแบบไม่ดูแบบไม่เข้มแข็งก็เลยแบบปึ๊บไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยผมเนี่ย
เออไม่อ่อนแอเออแต่ในใจลึกๆคือเราปลื้มเรา happy กับสิ่งที่แฟนคลับทำให้
เราปลื้มใจครับจริงๆแล้วตอนนั้นก็น้ำตามาแล้วนะ
อืม
แต่ว่าก็นั่นแหละครับผมก็
เออ
มันตื้นตันใจอ่ะ
เออ
คือไม่เคยคิดว่าคนจะรักเราเยอะขนาดนี้ผมว่าตอนเด็กๆจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าแสดงออกนะแบบแค่จะไป present งานหน้าห้องนี่คือยังตื่นเต้นเลย แล้วอันนั้นคือมีคนดูมาแบบ
เออ
2,000 กว่าคนอะไรเงี้ยตอนนั้นคือ
อืม
present งานอ่ะเพื่อนมา30คนก็คือแบบไม่ไหวแล้วตื่นเต้น
อืม performance หลายคนชมว่าเออมัน
อ๋อใช่ครับ
เจ๋งมันดี
ผมก็ดีใจครับผมที่ได้มีโอกาสได้โชว์ performance ดีๆแบบนั้นให้ทุกคนได้ดูครับเพราะว่า ถามว่าตอนนั้นเต้นได้ perfect ไหมก็ยังไม่ขนาดนั้นนะก็ต้องฝึกไปอีกครับใช่
เออที่จริงมันชอบไหมเรื่องการโชว์การเต้นอะไรของ
จริงๆแล้วเรื่องการโชว์ performance อะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมชอบค่อนข้างมากอยู่แล้วคือผมก็เคยคิดมาตลอดว่าเออถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะได้โชว์แบบความสามารถพิเศษหรือสิ่งที่เราชอบให้ทุกคนได้ดูครับผมใช่เพราะว่าสไตล์ที่เต้นก็เพิ่งฝึกได้ไม่ประมาณแบบเดือนนิดๆพอดีเลยด้วยใช่ครับ
เราต้องฝึก อืม อ๋อ อืมภูวินเขาก็ได้อยู่เนาะถ้า
พวินได้เฮ้ยจะบอกว่า
เออ
เต้นเต้นเก่งขึ้นเยอะผมจำได้เลยสมัยแบบ
เออ
fan meet ปลาบนฟ้าเมื่อ2-3 ปีก่อนจำได้เลยว่าตอนนั้นยังเต้นไม่ได้ขนาดนี้เลยคือตอนเนี้ย ทำท่าได้นะบอกก่อนใช่ผมก็เทพเลยก็
อืม เทพเลย
ต้องลองให้เขาทำให้ดูแล้วกันถ้าพี่ได้สัมเขาก็ลองถามดูว่า
เออ ใช่เพราะว่าวันนั้นเขาบอกว่าเออเขาจะเต้นแล้วนะเขาจะได้แล้ว
เขาจะเต้นใช่ครับใช่คือผมชอบอย่างหนึ่งคือภูวินจะบอกตลอดเลยว่าแบบเออแบบถ้าไปเต้นอ่ะชวนหน่อยนะเพราะว่าอยากจะแบบว่าเออฝึกความสามารถแบบรอบฝึกความสามารถแบบรอบด้านด้วยอะไรอย่างงี้ครับผมใช่อย่างเราแบบภูวินจะถนัดร้องเพลงเนาะจะไม่ค่อยถนัดเต้นอย่างเราก็ถนัดเต้นไม่ถนัดร้องเพลงก็จะเหมือนกับแลกเปลี่ยนความคิดกันอะไรอย่างงี้ด้วยครับใช่
เต้นโชว์ อืม อืมอ่ะ fan day ไปแล้ว fan meet ของ เราคือ
fan meet ใช่ครับมันเร็วๆนี้ก็จะมีเนี่ยฮะ GMMTV Fan Fest in Japan นะครับผมก็เดือนหน้าครับผมไปกันแบบเยอะมากไปทั้งพี่ๆน้องๆก็น่าจะสนุกครับ
อ่า อืมเตรียมตัวความพร้อมของ
แต่ว่าจริงๆเราทุกคนพร้อมเสมอนะครับผมยิ่งไปเจอแฟนๆต่างประเทศเนี่ยก็ยิ่งดีใจครับผม
เรา เออภาษาได้เพิ่มมากขึ้นหรือยังก่อนหน้านี้บอกว่าเออ
จริงๆแล้วผมก็เป็นคนที่
เรื่องรัก
ชอบภาษาแต่ว่าก็ต้องฝึกต่อไปเรื่อยๆครับผม
บอกรัก เออเออพอมันไปต่างประเทศเราแบบเตรียมอะไรไว้ไหมปอนหมายถึงว่าบางทีแฟนคลับที่นู่นอาจจะแบบเฮ้ย
เตรียมอะไรพิเศษ
เออ
โอ้จริงๆแล้วก็มันก็ ถามว่าเตรียมจริงเราก็เตรียมพยายามจะเตรียมโชว์เตรียมเกมพิเศษพิเศษไปเล่นกับทุกๆคนครับผมคือด้วยความที่พอเราเหมือนแบบผมจำได้เลยว่าครั้งแรกที่ผมได้ไป fan meet ต่างประเทศมันเหมือนกับว่าเราจะได้ไปเปิดโลกข้างนอกแบบได้ไปเจอแฟนๆจากต่างถิ่นก็
ครับ
โอ้พอเห็นว่าคนมาคอยให้กำลังใจเราเยอะมากไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรก็แล้วแต่ก็รู้สึกดีใจมากเลยครับ
อืมภาษาต้องฝึกไหมที่จริงเราอาจจะแบบมีโอกาสไปหลายประเทศเกาหลีญี่ปุ่น
ก็ ถือว่าผมอยากฝึกทุกภาษาเลยครับเป็นไปได้เนี่ยผมชอบเลยเรื่องภาษาเนี่ยคือแบบ
เออ เออ
คือเรารู้สึกว่าเราไปที่ของเขาเราอยากจะพูดภาษาเขาได้มันแบบว่า
เนาะ
เราอยากจะให้เขารู้ว่าเออเราดีใจจริงๆที่เราได้ไปเจอเขาครับผม
โชว์อะไรตอนนี้มัน success หรือมันอะไรมากขึ้นกว่าเดิมหรืออะไรที่อัปเดตกันไหมครับ
อะไรนะครับ
โชว์เรื่องโชว์
เรื่องโชว์ที่แบบว่าเตรียมไปใช่ไหมครับ
เออใช่ครับ
จริงๆแล้วก็เราเคยเห็นว่าแบบเออแฟนๆจากแบบต่างประเทศก็จะคอยแบบมันติดตามซีรีส์ติดตามผลงานแล้วเนาะก็อยากจะให้เราเห็นเราไปร้องเพลงให้เขาฟังแล้วก็อยากจะเตรียมเพลงเพราะๆไปร้องให้เขาฟังครับผม
อืม เออก็ได้เจอแฟนคลับที่นู่นแน่นอนเนาะ
ได้เจอแน่นอนฮะ
เอออ่ะแซวเรื่องทรงผม
เรื่องทรงผมใช่ไหมครับ
เออเป็นไงมีแฟนคลับมาแซวว่าแบบเออ
ยังไงฮะ
ไว้ทรงนี้ดีหรือแบบมีอะไรนี้ให้เปลี่ยนอะไรอย่างนี้ไหมตอน
อ่าอ๋อ อ่าเมื่อก่อนผมจะไว้ผมยาวแล้วจะหยิกๆหน่อยคือมันช่วงหนึ่งเราไปแฟนมีตญี่ปุ่นมาเราก็จะค่อนข้างอินอินเนาะพอแบบ
เออ
ไปเรื่อยๆก็บอกว่าผมยาวไปเลยเราก็เลยแบบเออไปตัดให้มันแบบ
ไปซอย
ให้มันสั้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แบบไว้ทรงผมแบบเปิดหน้าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยให้แฟนๆได้เห็นหน้าชัดๆครับผม
อืม เออไอ้นี่มีคนมาทักไหมว่าเออพอมันไว้ตรงนี้มันก็เออเป็นคล้ายๆแบบ
จริงๆแล้วจริงๆจริงๆแล้วคนก็ทักเยอะแต่จริงๆเราก็อยากลองแบบอะไรใหม่ๆเรื่อยๆแต่จริงๆเราก็ชอบทรงนี้ครับผมก็อยากจะไว้แบบมาเจอแฟนๆตลอด
ตา เออ เออครับ เออ โอเคไหม
ถ้าเกิดแฟนชอบก็ดีใจ
ตอนหรือว่าต้องทำสีอะไรไหมเราที่จริงเราชอบไปทางแฟชั่นพวกนี้ไหม ทำสีได้ไหมหรือว่า
ผมก็จริงๆแล้วคือ ผมก็เคยทำสีน้ำตาลครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าคือตอนนั้นช่วงถ่ายเพื่อนายอ่ะไม่มีเวลาไปไงก็เลยแบบมันก็สีหลุดเนาะแล้วกลายเป็นสีดำครับผมก็พอย้อมกลับมาน้ำตาลคนก็ชมว่าเออแบบ
เออ อืม
สีดูสว่างดูแบบเออดูดีอะไรเงี้ยแต่
เออ
บอกว่าดูเด็กลง
เออ
อ่าใช่แต่จริงๆแล้ว ก็อยากดูโตนะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ก็
มัน
คือแบบว่าด้วยความที่แบบ เหมือนกับว่าใช่พี่ว่าผมดูเด็กลงปะผมไม่รู้มันจะพูดยังไงวะ
เด็ก เออเด็กนะ
ดูเด็กลงใช่ไหมพอไว้ผมสีน้ำตาลนะก็
เออ เอาไว้สีน้ำตาลอ่ะหน้ามันเหมือนไบรท์ออกมาไง
แล้วแต่ แฟนๆชอบนะครับผมถ้าเกิดแฟนๆอยากเป็นหม่อมหมีก็เป็นได้นะหรือใครอยากจะเป็นแฟนก็เป็นได้เหมือนกัน
อ๋อ
แฟนหรือโพมัมมี่
เออพอมันมีหรือความแฟนจ๊ะ
อ๋อ อ๋อ ยังแล้วแต่ทุกคนเลยนะใครอยากจะเป็นโพแฟนก็มาเป็นแฟนกันนะใครอยากเป็นแม่ก็เป็นหม่อมหมีได้ครับผมได้
อ๋อ เออคือได้เลยเราสามารถ
ได้หมด ได้หมดใช่ใช่
เลือกใช้ได้เออที่จริงเราแต่จะเปลี่ยนอะไรถูกไหมตอนหรือว่าทรงผมสีหรือตัดให้สั้นลงหรืออะไรอย่างนี้ในร่างกายใน
อืม จริงๆแล้วมีช่วงหนึ่งผมไว้ผมยาวแล้วผมลองไปตัดผมสั้นถ้าพี่ได้เห็นแล้วแฟนๆก็แซวว่าเฮ้ยปอนผมสั้นแต่ผมรู้สึกว่า
เออ เออ
เออพอผมสั้นอ่ะมันดูแบบ ดูไม่ bad เลยอ่ะผมรู้สึกว่าไว้ผมยาวผม
เออ
bad กว่าก็เลยเลือกว่าไว้ผมยาวดีกว่าแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ยาวเหมือนก่อนหน้านี้ครับผมใช่
หรอ เออ เออ แล้วคุณภูวินเขามีนี่ไหมบอกว่าไหมแบบไหนหรืออะไรอย่างนี้ไหมมีไหม
เพราะคุยกันอยู่คุยกันอยู่ตอนนั้นผมจำได้ผมคุยกันผมก็ถามว่าแบบเออเนี่ย
เออ
เออเนี่ยแบบว่าเออนี่ภูวินว่าแบบว่าถ้าเกิดนี่ไว้ทรงผมแบบ
แบบ
ว่าถ้ากูไว้ทรงผมแบบว่าเออแบบ ยาวหรือสั้นชอบแบบไหนมากกว่าเออน้องมันก็บอกว่า
เออ
จริงๆแล้วอ่ะคือถ้าเกิดเอาไว้ใช้ทำงานอ่ะผมสั้นอ่ะมันทำงานง่ายกว่านะแต่ส่วนตัวนี่ชอบผมยาวมากกว่าเพราะมันดูแบบมันดู
เออ
cool มันดูเท่กว่ามันดูแบบแฟชั่นมากกว่าใช่
อ๋อ เออก็เลยตามใจเขาหน่อยก็เลยไว้ยาวหน่อยเนาะ
อ่า อ่าครับผมก็ส่วนหนึ่งก็ทั้ง <laughs> ตามใจทั้งภูวินตามใจผมเองแล้วตามใจแฟนคลับด้วยใช่เพราะว่าแฟนๆบางคนบอกว่าชอบปอนผมยาวแล้วก็เออไว้ผมยาว
อ๋อ อืม เอออ่าสุดท้ายให้ปอนฝาก อ่ะ
ครับผม
มดอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวขอถามเรื่อง GMM กีฬาสีนะคะ
ครับผมสตาร์ลิมปิกใช่ไหมครับ
อ๋อ
ที่ประกาศไป
มีกีฬาสี
ครับผม
เรามีแผนว่าเราจะลงกีฬาสีแบบกีฬาอะไร
โอ้จริงๆแล้วผมอยากลงหลายกีฬาเลยนะถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้ออกกำลังกายเล่นกีฬามาค่อนข้างนานแล้วสมัยมัธยมเพราะว่าทำงานใช่ไหมครับก็จริงๆแล้วถ้าเกิดมีเล่นบาสเราก็อยากเล่นบาสนะ
อ๋อ
เล่นบาสได้ก็อยากเล่นหรือไม่ก็แบบว่า ถ้ามีเต้นโชว์ก็เอานะเออหรือถ้าเกิดแบบว่าเออระหว่างพักครึ่งอย่างเงี้ยหรือพักแบบ
อ๋อ ไปเต้น
พักระหว่างเน้นเป็นกอง
เน้นเป็นกองเชียร์ด้วย
เออ
เชียร์ด้วยใช่ไปเอาความสนุกดีกว่าหรืออยากให้ผมเตะบอลก็ หรืออยากให้ผมเตะบอลก็ได้นะฮะ
ก็ได้เออ
ถึงแม้จะเตะไม่ค่อยเก่งแต่ก็พร้อมครับผม
ที่จริงถ้าบาสกับฟุตบอลตอนให้เลือกมันชอบกีฬาอะไรมากกว่ากันบาส
ผมชอบบาสมากกว่าครับผมเป็นคนที่ถนัดเล่นบาสมากกว่าใช่
เออ skill ระดับประมาณไหนครับ
ก็ไม่ได้เก่งมากครับแต่ว่าก็ได้ออกกำลังกายใช่ครับ
แต่ว่าได้ เออเออมีอะไรนักบาสที่ชื่นชอบอะไรที่เป็นไอดอลของเราไหมนักบาสอ่า
อะไรนะ นักกีฬา บาสผมชอบ โอ้นักกีฬาบาสผมชอบเลบรอนเจมส์ฮะชอบเลบรอนเจมส์จริงๆแล้วก็ชอบโคบี้ด้วย
โอ้ อืม
ครับผมก็เป็นไอดอลที่ผมเคยอยากฝึกไงอยากฝึกเล่นเก่งแบบเขาแต่ว่า <laughs> เขาก็เก่งกันเกินไปอ่ะใช่
เออ
ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณตอน
เอาฝากงานนี้แล้วก็ฝากงานผลงาน
มาฝากผลงานหน่อยผลงาน
ครับผม
ตัวเองนิดนึง
ครับ
ครับยังไงก็ฝากผลงานนะครับผมเร็วๆนี้ของพวกเราก็จะมี
แฟนมงแฟนมีต
GMMTV Fan Fest in Japan เนี่ยแหละครับเดี๋ยวสักวันเราก็จะมี fan meet ที่ฮ่องกงด้วยไปโอซาก้าไปไต้หวันไปไทเปครับผมใช่ก็อยากจะเจอแฟนๆทุกคนนะครับผมก็ส่วนผลงานละครหรือว่าซีรีส์ก็รอติดตามปีหน้านะครับผมรับรองว่า จุกๆฮะ แน่นอน หายคิดถึงแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณตอนคร
ครับขอบคุณคัรับ
บ บ๊ายบายนะอ่ะ
Say hi นะโอซาก้า
นี่คนนี้เขาบินบ่อย เออ จำเขาได้เอาพี่จอยถ่ายเลยนี่เขาบินบ่อยเขารู้ว่าซื้อตั๋วซื้ออะไรแม่แนะนำ ซื้ออะไร